จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันทีไปหาดูได้ครับที่ store top up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา store top up ที่ในลานแอปได้ครับลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกมฟีฟ่16หรือว่าเกมอื่นๆราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMO ROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก6%ครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อรับนะครับเข้าสู่ช anel An94 แล้วสําหรับวันนี้ผมจะมาเล่น FIFA 17 The Journey ให้ทุกคนดูนะครับผมก่อนี้เลยครับผม The Journey ผมคิดว่ามันเป็นแนวเรื่องของอ l e x Hunter นะครับผม alex hunter the journey เป็นยังไงบ้างครับมีมาขี่จักรยานเสื้ออยู่นั่นด้วยครับ oh เข <laughs> oh, ียนชื่อถูกหรือเปล่าอ๋อสงสัยมันอันนี้เพิ่งได้มาเล่นในกับ11ตัวเล่นจริงอะไรเนี้ยในกับทีมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะมันเป็นยูฟ์อยู่ตอนนั้นหรือว่าอะไรครับ ไออีกคนมันถามว่าม mm. okay. okay. mm. okay. ันเขียนอันนี้แอมไม่ใช่ตัวเลขหนังสือชื่อคุณถูกหรือเปล่าอ่ะโอเคไม่ต้องการบอกว่าเราต้องการจะชนะเกมนี้มากเพราะมันซีซั่นกำลังจะเริ่มมาบอกกันได้เ่ม เราว่าคุณเธอแต่คุณต้องลงเล่นแน่คุณได้ลงเล่นแน่แต่วอล์กเกอร์มันเริ่มไว้เพื่อนของผมมันเริ่มครับ Get three points on the board เ e ีย Score one for me No pressure mate เอ้เอา Get three points ดีกว่ามาเอาสามแจมกันเพื่อน ภาพมันเจ๋อมากอะผมอยากเล่นมากเลย The Journey เนี่ยมันดูน่าสนใจมากครับเออช่วยกับเซลส์เอชเชลซีครับ l แตม t อร์ดบริดจ์เดลิฟเลนอยู่ใกล้ๆด้วยครับโอเค โคตรกับโคตรเท่เลยครับเพราะฟีฟ่าเมื่อก่อนหน้านี้ไม่เคยมีตนนสตอรี่ลานเลยครับมีแค่โอชัมดทีมแล้วก็เครียหมดแค่นั้นนะครับแต่นี่มันเป็นเดอร์เจอร์นี่รับแครเราเล่นจากอะไรอสโมอสรมาแล้วหลังแล้วหลังจากนั้นมันเล่นในทีมที่ดีนาเริ่มแล้วครับ มาครับมาเที่ยวเรียบร้อยครับวอลคเกอร์เพื่อนของเรายิงเข้าครับไม่ใช่ข่าววอลเกอร์นะครับนี่วอล์คเกอร์เพื่อนของเราสงสัยมันรู้จักกันตอนเล็กกันอ่ะโตด้วยกันต้องดูเจอนี่ย โอ้ยเดโก้คอสตาร์หน so ึ่ประตูตัวหนึ่งพอกบากับอีราทำไมมานั่งเป็นสำรองเขาอะมันไม่ลงเลนมาริเนโอโอเซ่ันเซอร์มันเซอร์ไปวอร์มอัพ ดลงแล้วครับเดบิว Hunter, นัดแรก,กแครับ Alex h u n t e ์มีควมนว่าฮัวเย่ฮัวเย่ด้วยครับว่าคือใครมืงคือใครอะไรอย่างเงี้ยครนนี้เป็นเดบิวของผมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พรีเมียร์ โอเคเข้าใจครับเขาบอกว่าเราต้องวิ่งเพราะเราเร็วครับเราเร็วแล้วก็กองหลังของเขาจะเหนื่อยแล้วครับ get me out there a l a g t o u l y o u remember what we told you keep your d e โ let's go Alex bonuses impress the boss take the lead score the next goal เราต้องยิงเข้าครับนัดเอ่อนัดต่อไปเนี่ยลูกต่อไปเราต้องยิงเข้าโอเค Alex Hunter r u n e y Freaky มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยฮ้ยอ้จะงหนึ่งสองกับ Rooney ครับเอาโดน counter แล้วเนี่ย โอ้โหชิปแล้วครับโอเคโอเค nice play เว้ยเปิดมาเลยพิกเอายิงดิโอ้เได้ไงแท็กโคดิสวยงามเอาลุดมาได้ไงหนึ่งสองครับ ซัดเองเลยบล็อกได้โอเคบุกหนักอยู่ครับเด็กสิบนาทีแม่งเร็วมากเอาไม่ดีมาเลยโอเคอย่างนี้เรามีเทสครับอย่างนี้ต้องเข้าดิอย่างนี้ต้องเข้าดีครับ เรามีเพสเมื่อกี้โค้ดบอกว่ากองหลังของเขามันเหนื่อยแล้วอะดูดิจอห์นเทอรี่อะไม่ทันหรอกครับเรียบร้อยเลยครับแล้วก็กาวิเคเฮลไม่มาหาผมเองสุดยอดเลยอาร็กซอนเทอร์ต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้โอ้โจเซมาริโนดีใจเลยสุดปอบครับโอเคเราต้องอยากคอนซีดแค่นั้นละเฮ้ยเอาเพสเรามีไว้ โอ้โหนี่มันอีราครับนี่ผมลองดวงดูนี่ลองดวงยิงไกลดูครับโอ้โหเรียบร้อยครับทีโบคอตัวเซฟไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหมันมุมเลยอ่ะ ซาอย่างไงมาแล้วครับเชลซีแต่เรานำอยู่ครับอะไรเอาเฝ้าค็สตาสวยสวยสมอลลิงครับมองเพียน่ส์ดูนี่ได้ปะมาเลยเฮดทริกครับสปีดสปีดดูสปีดครับเฮดโอ้โอโหสไลด์เม่งโอ้ เส r t u อ i t y เลยครับเสียดายมากเกือบจะได้แฮตทริกว่าเดบิวบ mm hmm. ูนี่ยังไงโอ้โหแคร,รี่ชนแม่งกระเด็นเลยครับเอาีเืนัาซาสวยงาม โอเคมูฟมันสวยครับเปิดนี่เลย oney, ร,รูนี่ครับรูนี่ยิงเลยครับโอเคอย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยครับรูนี่อยู่ไหนครับโอ้โหเฮ้ยยิงเลยครับมาเทียวจะยิกยักอะไรวะ ยิงครับอู้ยคอมไม่แม่นวะไล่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 อุ้ยโอ้สไลด์หน้าทีโบคอทัวร์ครับโอเคสวยงามครับ3ประตูต่อหนึ่งครับเดบิวต์ได้2โกอเล็กซ์ทอนเทอร์เวสคลิปสีเขียวหมดครับแปลว่าดีครับอ,อินเทอร์วิวครับผมโอ้สุดยอดมากดูยิ้ม

มันคิสเตอร์ครบอันนี้ดีมากเพราะมันมีอินเจรี่มีอะไรมีคนได้เจ็บมีคนเจ็บอยู่กับสุส่ยอีบราหรือว่าอะไรเจ็บครับผมก็เลยลองเล่นแทนผมกับแพรวอล์คเกอร์เพื่อนของผมเป็นยังไงบ้างที่คนกับเพื่อนของคนเอ่อได้ยิงเข้าอะไรในเดบิวครับ Special moment เดียวครับเพราะเพื่อนของเราอะเราสนิทกับเพื่อนครับ Special moment มันจะไม่เราจะไม่ลืมครับ Comment ได้สามแต้มทีมเล่นเดียวอ๋อดูนี่มันบอกว่าเรา follower ของเราลงแล้วแล้วก็ manager ขึ้นนะ Thank you Alex Thank you ขอบคุณอเล็กซ์ขอบคุณครับที่ hmm. อินเทอร์วิวผมครับนี่เลยเดอรเจอร์นี่ครับรอไม่ได้เลยเดอะเจอร์นียเนี่ยอยากเล่นละครับเดอะเจอร์นีย์สปายเอนจินอังกิดด้วยอ่ะโอ้ไ็ให้กิดได้ด้วยครับถ้าอย่างนั้นก็โอ้โหโคตรเท่ล The goal for Alex Hunter on his debut. The the game. Game. you need representation? You call me. Wow. This place out. <laughs> just don't get too carried away. can disappear just like that. ready. You'll get your opportunity, Hunter. Well, we might as well pack this season seasoning now. What was he thinking? I want to stay and fight for my place. I won't let you down. Alex Mutter, an outstanding goal. Oh, Welcome game do okay, pal. Game, game do okay, pal. Ben Lee, Arty, and Mickey Mutter. My Huntert Alex is Hunter. h ผม <know S 2> ชื่อ e เล็ก e o ฮ w น l l อุณไม่รู้จักผมแต่ไม่นานคุณจะรู้จักผมโอ้โห oh The Journey FIFA 17บอไม่ได้เลยเว้ย FIFA 17 The Journey ของ Alex Hunter เนะครับเดี๋ยวต้องรอเกมนีก่ก่อเกมจริงฟูลเกม,มาออกมาครับแล้วผมจะเล่นให้ดูแน่นอนครับ The Journey เพราะมันดูสนุกมากอย่างเียมันไปได้หลายทางอ่ะผมคิดว่าอาจจะนะครับไปได้หลายทางเพราะถ้าเราตอบอะไรผิด อาจจะไปอีกทางหนึ่งถ้าเราตอบอะไรถูกจะไปอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่านะับเพราะมันมีแบบโฟลเลอร์แล้วก็ม a เนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะไม่แน่ใจครับแต่สําหรับวิดีโอของผมวันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับผมอย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็ s u b s c r i b e ให้ผมหน่อยนะครับผมข้างล่างวิดีโอของผมนี่เลยนะครับแล้วก็มาพบหาผมได้ที่ Facebook iNAt 9เกิ์ของผมจะอยู่ข้างล่างแต่สําหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนแค่นี้สวัสดีครับทุกคนชิปครับมาขี่จักรยานครับจานด บรูนี่ครับบรูนี่ครับผมสวยงามเวนบรู